ถ่ายคลิปมาให้ พี่น้อง ทางภาคอีสานดูนะครับ เป็นเมืองในหมอกครับ อ้าวสวัสดีครับเจ้านาย <laughs> โอ้โห ไหนไหน
ไปป้อมที่8ซะก่อน
เดี๋ยว
ป้อมที่8ทั้งนี้ ไปป้อมที่8จึงไปหุ่น
ดูนี่บอกว่าป้อมที่8นะครับ ระยะทาง
70
37 เมตรครับ ไปครับไปครับเดินครับ เป็นป่านะครับเป็นป่า
โอ้ย ตัวกระรอก ตัวบางดัววะ
เฮ้อ
โอ้ตัวลิง โอ้ตัวนี้หน่อยก็มี
เจอลิงครับเจอลิงเจอลิง
หุ่นหุ่นหุ่น โอ้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไปผ่านผ่าน
โอ้ยุงยุงยุง โอ้นี่น่ะ หลายขนาดปะ
ไกด์ดูไกด์นำเที่ยวครับ ไกด์คนนี้มาจา
For the monkey.
กบ้านนาว่านะครับ
From the monkey for the โอ้โตโต โอ้ โอ้มันก็ยานพ้นยุ่งกัน
ป้อมเมืองสงขลาเก่า หมายเลข8ครับ
โอ้ยุ่งกัน
โอ้ลิงเยอะลิงเยอะครับตัวนี้ เป็นป้อมปืนเก่าครับเป็นป้อมปืนเก่า มีธงชาติไทยครับธงชาติไทย โอ้โหเจ้าลิงเยอะเยอะครับลิงเยอะ อย่าหนีอย่าหนีโอ้โห ดูปืนโบราณครับ ปืนโบราณ ปืนมีกระบอกเดียวครับ ปืนโบราณ ดูกระบอกกันนะครับ กระบอกปืนประมาณสัก 4 นิ้วครับ 4 นิ้วประมาณ 4 นิ้วได้
โอ้ยสะพานนู่นละมั้ง สะพานเรานู่น สะพานที่ทำงานน่ะ
นู่นแหละ
นู่นเลยขาวๆทางนู้นน่ะ
น่าจะขาวๆจากนี้ลงไปนี่แหละ ผู้เดียวข้างน้ำมันของเฮาหรอกแม่นบอก ข้างน้ำมันปตท.กัน
สวยไหม?